วพี่น้องเอ้ยดูเถอะฝนตก ฝนตกฝนตก ฝนตกมากเลยจะทำยังไงดีเนาะ พายุเข้าพายุเข้า2 ทุ่มมานั่น2 ทุ่มตรงดนตรีกำลังขึ้นนะคะทุ่มกว่านะคะมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย ถังที่สามถังที่สาม ไปไม่ถึงไหน สงสัย
ป้ากลับบ้าน หมดโอกาสขายแล้ว
นั่นแหละ เป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลย มันบอกกี่โมงเป๊ะเลย มันมาเชียงแสนแม่เช้าแล้วใช่ไหมมันก็เลยมาบ้านเรานะ นี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะจ๊ะ เอายังไงดีเอายังไงดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไม่มีแล้ว น้ำเงี้ยวเชียงรายเป็นยังไง เก็บแล้วทาโกยากิก็เปียกหมดเลย โอ้ น้ำเอ่งนองจนท้องตลิ่งนะคะ น้ำเอ่งนองจนท้องตลิ่งแล้วพี่น้อง